ใหญ่ระดับประเทศนะครับผมรุมสัมภาษณ์น้องอุ๋งอิ๋ง
ค่ะ อื
เรียกได้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตอนนี้เป็นบุคคลที่สื่อให้ความสนใจเป็นอย่างมากสาวสี
ม
ไม่ว่าจะเป็นสื่อสำนักไหน
ค่ะ
ถ้าได้ข่าวอุ๋งอิ๋งไปนะได้ทำข่าวอุ๋งอิ๋งนะเรตติ้งดีตลอดหรือว่ารายการเหมือนกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
รายการโทรทัศน์ทีวีช่วงนี้ก็อยากได้คิวอุ๋งอิ๋งมากๆ เพราะว่าอะไรรู้ไหม
ใช่ค่ะ
อุ๋งอิ๋งไปออกรายการไหนเราก็จะเห็นปรากฏการณ์ใหม่แทบทุกรายการเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรตติ้งเพิ่มขึ้นแบบกระฉูดเลยนะ
ค่ะ
เพราะว่าแฟนคลับแฟนเพลงอ่ะช่วยแชร์แล้วก็ช่วยเชียร์อุ๋งอิ๋งอยู่แล้วสาวสีไม่ว่าอุ๋งอิ๋งจะไปออกรายการไหนเขาก็จะช่วยแบบว่าคอยผลักดัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
คอยติดตามชมอยู่แล้ว
ค่ะใช่ค่ะ
และทีนี้
ค่ะ
เราจะมาพูดถึงวันนี้หน่อยดีกว่า สื่อใหญ่ระดับประเทศหลาย ๆสำนักเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีวีพูนะครับ อีจันบันเทิงนะครับ
ค่ะ
ติ่งบันเทิงนะครับผม Lady Society นะครับ แล้วก็ Hot Star
ค่ะ โอ้ค่ะ
สาวสีสื่อใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลยนะ มีผู้ติดตามหลายล้านคนมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้รุมทำข่าวอุ๋งอิ๋ง
อ๋อค่ะ
อืม
ได้สัมภาษณ์น้องอุ๋งอิงเนาะถึงเรื่องราวต่างๆนะคะที่น้องอุ๋งอิงนะคะกำลังเป็นประเด็นกำลังเป็นกระแสไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านใช่ไหมเบาโจ้
ใช่ อือฮึ อืม บทสัมภาษณ์บทแรกเป็นเรื่องบ้านก่อนถามว่าบ้านน้องตอนนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ค่ะ
น้องบอกว่าเหลืออีก 40%นั่นก็เท่ากับว่า
อืม
ผ่านมาแล้ว 60%แล้วที่เหลือเนี่ยเหลืออะไรบ้างอูอีกก็บอกว่าก็เหลือสีเหลือพวกของตกแต่งบ้านอย่างเงี้ยแหละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และก็นักข่าวผู้สื่อข่าวก็ถามต่อว่า แล้วน้อง plan ไว้ไหมว่าน้องอยากได้เป็นสีอะไร น้องก็บอกว่าก็แล้วแต่แม่แต่พ่อเลย
อืม
แล้วห้องนอนของน้องล่ะพื้นที่ส่วนตัวน้องอยากได้สีอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าวินก็บอกว่าหนูก็คิดอยู่เหมือนกันจ้ะเพราะว่าแต่หนูก็ยังคิดไม่ออกอะไรเงี้ยว่าหนูอยากได้แบบไหน
ค่ะ ค่ะ แต่ก็เห็นน้องนะคะมีแชร์ออกมาอยู่นะรูปแบบห้องนอน
แต่เห็น อือฮึ อืม แต่เห็นวันนั้นนะที่วันที่ว่าเลือกน้องเลือกกระเบื้องอ่ะที่น้องคุยกับทางช่างแล้วก็แม่หน่อยน้องบอกว่าน้องอยากได้เป็นตกแต่งในห้องเป็นสไตล์โดเรมอนทั้งห้องเลย
นะคะ ค่ะ ค่ะ อ
ไม่ว่าจะเป็นผนังเป็นวอลเปเปอร์เป็นโดเรมอนแล้วก็เป็นตู้เสื้อผ้าก็จะได้เป็นแบบแนวโดเรมอนหมดเลย
ืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็ไม่รู้ว่าพอถึงหน้างานจริงน้องจะบีฟกับช่างว่ายังไงแล้วจะออกมาเป็นยังไงก็ต้องรอชมกันเนาะแต่ที่แน่ๆนะครับผมก็คืบหน้าไปมากกว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
60%แล้วใกล้เสร็จแล้วน้องสาวสี
ค่ะ ค่ะ
ก็คือดูแบบโอ้ยยิ่งใหญ่อลังการมากเลยในตัวบ้านนะมีหลายห้องนอนมากใช
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ ค่ะ ใช่่
แล้วคำถามที่2นะครับผมก็จะเป็นคำถามที่ประมาณว่า คำถามเรื่องTikTok ของน้อง
ค่ะ
ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 300,000 คนน้องอุ๋งอิงคิดว่ายังไงดีใจหรือเปล่าอุ๋งอิงก็บอกว่า อุ๋งอิงก็ตอนนี้ไม่ได้ทำช่อง YouTube เป็นของตัวเองอุ๋งอิงมีแต่
ค่ะ
Facebook ที่เป็นส่วนตัวใช่ไหม
ค่ะ
Facebook อุ๋งอิงรัตนาพรเพชรบ้านแพง
ค่ะ
ซึ่ง TikTok ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่น้องอยากจะผลักดันตัวเอง
ค่ะ
ถามว่าคือ
ก็อยากจะทำอะเนาะค่ะ
อยากจะทำเป็นของตัวเองเพราะว่าน้องก็ไม่ทำช่อง YouTube ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ช่อง YouTube หลักๆก็จะเป็นของบอสโจของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็เป็นของพ่อแม่อุ๋งอิงลำเพลิน Official ใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าจะติดตามน้องอุ๋งอิงก็สามารถติดตามได้อีกหนึ่งช่องทางก็คือ TikTok ของน้องนะครับ
TikTok ของน้องค่ะ
แล้วก็อีกคำถามหนึ่งก็คำถามต่อไปอะไรคืออ๋อเรื่องดราม่าเบาๆ
ค่ะ ค่ะ
คอมเมนต์เรื่อง feedback นะถามน้องอุ๋งอิ๋งว่าเคยได้อ่านไหมเคยรับรู้ไหมว่ามีดราม่าเรื่องที่ว่าทำไมสาวน้อยเพชรบ้านแพง ถึงเลือกอุ๋งอิ๋งมาเป็นหนึ่งในกรรมการ
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวคำถามนี้เราขออนุญาตให้ฟังดีกว่าเนาะ
ได้ได้ค่ะ
ขอให้ฟังบทสัมภาษณ์นิดนึงนะ
ได้ค่ะ ก็คือจากที่รายการหมอลำไอดอลได้เปิดตัวมานะคะสื่อใหญ่ต่างให้ความสนใจกันมากมายแล้วก็สำหรับน้องอุ๋งอิงกับบอสโจแล้วไม่ว่าจะ
อือฮึ อืม ครับ
ไปบันทึกเทปรายการครั้งไหนนะคะ สื่อข่าวต่างๆก็มาสัมภาษณ์ค่ะ
อืมแต่เหมือนก็บอสโจเคยบอกแหละว่าเหมือนรายการเขาก็
ค่ะ
fix มา
ใช่รายการเขา
อืม
list รายชื่อมาเลยนะบรีฟมาเลยว่าต้องเป็นน้องอุ๋งอิงนะคะ
ใช่ว่าอยากได้อุ๋งอิ๋ง
และน้องอุ๋งอิงนะก็ไม่ธรรมดานะบ่าวโจผ่านการประกวดหลายเวทีมากมาเหมือนกันนะคะการันตีด้วยความสามารถเอ่ยแล้วก็
อือฮึ อืม
การที่มีประสบการณ์เขาเรียกว่ามีประสบการณ์การประกวดเนาะ
ครับผม อ่ะอันนี้ขออนุญาตให้ฟังบทสัมภาษณ์นิดนึงนะครับเป็นบทสัมภาษณ์ของน้องอุ๋งอิ๋งผ่านทางTBT
ค่ะ ค่ะ
News นะครับผมเป็นติ่งบันเทิงนะครับขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
คือ อันนี้
ดราม่าเบา
ค่ะ
เพชรบ้านแพงถึงเลือกเรา
คือ อันนี้หนูก็ บ่รู้นะคะว่าเพิ่น เป็นหยังคือต้องเลือกหนูไปเป็นกรรมการนั่นก็คือแบบหนูก็ความสามารถก็บ่ทันถึงอีหลีแต่ว่าถ้าให้ไปติหนูก็บ่กล้าติเพิ่นเพราะว่า
ๆอืม
เออเออ
<laughs> เสียงเพิ่นก็ม่วนกว่าหนูก็มีหลายคนเนาะจ้ะเนาะหนูบ่กล้าติ
เราได้เห็น feedback คอมเมนต์บ้างไหมที่แบบหลายคนเขามองว่าเราแบบเหมาะสมเออหรือเหมาะสมหรือเปล่ากับการมาเป็นคณะกรรมการอย่างเงี้ยลูก
ก็เห็นอยู่จ้ะแต่ว่าก็บ่ได้คิดหยังจ้ะ
อืมน้องก็ไม่ได้คิดอะไรปล่อยผ่าน
คือเราปล่อยผ่าน
มันมีคอมเมนต์ที่ติติงเราด้วยเหรอ
มีคนมีที่ติติงเราด้วย
มีค่ะมีหลายอยู่ค่ะแต่ว่าก็เฮ็ดตามหน้าที่นั่นเนาะจ้ะเนาะ
อืม
มันเป็นคอมเมนต์ที่ติติงเราใน
ในลักษณะไง
ที่ควรเอาไปพัฒนาหรือว่าแบบเอามา
แม่นค่ะเป็นคำติชมบ่แม่นว่า เป็นคำด่าคำหยังดอกค่ะแต่ว่าเป็นคำ
อืม
ติชมให้เราไปพัฒนาน่ะจ้ะ
เราแอบกดดันไหมมันเหมือนพอ
น้องตอบได้ดี ตอบได้
อือฮึ
แบบว่า
ดีนะ
ตอบดีตอบดี
เราทำอะไรนิดนึงก็มีคอมเมนต์มาและอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม แอบกดดันไหม
ที่แรกๆก็แอบกดดันอยู่จ้ะแต่ว่าหลังๆมามันก็
อืม
ชินไปแล้ว
หลังๆก็ชินแล
อืม้
ว
ตอนนี้ก็คือ
จริงๆ
ก็มีกดดัน
ปล่อย
เขาก็ต้องสู้ต่อไปการทำงานอะเนาะ
บ้างแหละเนาะ อือฮึ
รู้สึกยังไงบ้างกับที่แบบตอนนี้คือทุกคนเขานอกจากจะยกให้เราเป็นเด็กสาวน้อยมหัศจรรย์แล้วยังแบบว่าเราเป็นอะไรที่แบบเหมือนมันพุ่งมากตอนนี้เลยในวงการหมอลำ
อืม เหมือนพุ่งมากในตอนนี้ในวงการหมอลำน่ะ
ค่ะ
น้องก็บอกว่าน้องดีใจ
ดีใจแล้วก็ดีใจอีกอย่างหนึ่งก็คือได้เป็น ต้นแบบของเด็กน้อยนะ
อ่า
ค่ะ
และน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้เป็นเหมือนเขาเรียกว่า
ไอดอล
เป็นไอดอลของเด็กๆหลายๆคนเพราะว่าอะไรรู้ไหมพอตั้งแต่อุ๋งอิ๋งมาโด่งดังสาวสีก็จะมีเด็กๆหลายๆคนเริ่มทำตามความฝันละเพราะว่าอย่างน้องอุ๋งอิ๋งก็ประสบความสำเร็จใช่ไหม
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
เดินตามความฝันของตัวเองไม่ย่อท้ออาจจะเคยผ่านการประกวดเคยผ่านเวทีมาหลายๆเวทีเคยไปสมัครที่อื่นแล้วเขาอาจจะยังไม่รับแต่พอวันหนึ่งเป็นวันของน้อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่า ถูกที่ถูกเวลา
เวลาวันเวลาใช่ค่ะ
วันเวลาจัดสรรมาแล้วแล้วน้องก็พอเข้ามาอยู่ในสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องก็โด่งดังเป็นพลุแตกเลยจนเขาเรียกว่าโด่งดังที่สุดเป็นกระแสที่สุดในตอนนี้เลยแล้วก็ไม่ว่า
ค่ะ ใช่ก็เห็นบทสัมภาษณ์ของบอสโจบอกว่าทีแรกก็เหมือนกับว่ายายแหลมมาอยู่ด้วยนี่ก็คิดว่าพีคสุดแล้วนะสำหรับสาวน้อยแล้วก็แอนอรดีมาอยู่ด้วยก็คือว่าสุดๆแล้วกระแสณตอนนั้นแต่พอมา
อืม อือฮึ ครับครับใช่ อืมอืม อุ๋งอิง
อุ๋งอิงมาอยู่ด้วยยิ่งกระแสตอนนี้ก็คือยิ่งสุดๆกว่าเดิม
อืม กระแสคือ
แต่ก็ต้องชื่นชมในการบริหารของบอสโจแล้วก็การผลักดันนะคะ
ใช่ครับ อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือบอสโจทำออกมาได้ดีมากนะคะ
แต่ใดๆก็แล้วแต่
ค่ะ
บทสัมภาษณ์เมื่อสักครู่เนี้ยรู้สึกว่าน้องอุ๋งอิงตอบดีมากๆนี่คือเขาเรียกว่าพัฒนาการของน้อง
ค่ะ ตอบดีค่ะ ค่ะ
ซึ่ง
ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะเกรงว่าน้องอาจจะตอบ
อืม อ่า
ตายไหมหรือเปล่าหรือน้องจะช็อตไมค์หรือเปล่า
อ่าฮะช็อตไมค์ไหมอืม
แต่ว่าน้องอุ๋งอิงคือไม่เลย
เอาอย่างนี้
ตอบได้ดีตอบได้เป็นธรรมชาติด้วย
ยอมรับ ยอมรับอยู่ว่าแรกๆที่น้องเข้ามาคือเคยอาจจะมีคนไปสัมภาษณ์น้องบ้าง
ค่ะ ค่ะ
น้องก็อาจจะเหมือนพูดยังไม่เก่งเท่าไหร่ยังไม่กล้าพูดเท่าตอนนี้แต่ทีนี้ด้วยประสบการณ์วันเวลาน้องก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างทั้งการตอบคำถามทั้งการแสดงบนเวทีทั้งการที่จะการวางตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมน้องก็ได้เรียนรู้แล้วก็เก็บเอามาเป็นเขาเรียกว่าอะไรเก็บเอาแบบ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ คือถ้าติชมน้องก็เก็บมาพัฒนาหมดเลยแต่ว่าถ้าเป็นคำหยาบน้องก็จะเลื่อนผ่าน
เก็บมาพัฒนาตัวเอง อืม อืม
ไม่อ่านไม่ดูนะคะ
อันนี้ดีนะ
ดี
เหมือนที่น้องบอกอ่ะน้องรู้หมดมีดราม่ามีคนคอมเมนต์อะไรแบบเนี้ยในทางอีก
ค่ะ
ในเขาเรียกว่าในอีกมุมหนึ่งน้องก็รับรู้เพียงแต่น้องไม่ได้เก็บเอามาใส่ใจไม่ได้เก็บเอามาเป็นประเด็นแค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
น้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
ตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ
อ่า เนี่ยแหละนี่คือเหตุผลว่าทำไมน้องอุ๋งอิงทำงานทุกวันทุกงานทำไมถึงแบบว่าออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากๆแค่ไม่มีที่ติเลยเพราะว่าด้วยความตั้งใจของน้องด้วยความเอาใจใส่ของน้องนะครับผมแล้วก็พัฒนาฝึกฝีมือตัวเองมา
ค่ะ ค่ะ
แต่จากตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาจนถึงวันนี้
ค่ะ
เราก็เห็นถึงว่าน้องคนนี้แหละน้องพัฒนาเอาใจใส่แล้วก็ฝึกฝนตัวเองมามากมายเลยสาวสีเนาะ
ค่ะ มีวินัยในการทำงานค่ะ
อืม สมแล้วแหละสมแล้วที่คนรักน้องทั่วประเทศขนาดนี้เพราะว่าน้องเป็นคนน่ารักวางตัวดีมาก
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใครที่ได้อยู่ใกล้น้องใครที่ได้สัมผัสกับน้องจริงๆเราจะรู้เลยว่าน้องเป็นคนน่ารักมากๆอืมเนาะอ่ะโอเคครับผมมารอชมรอเชียร์กันดีกว่าแล้วอีกหนึ่งเรื่องคือเห็นน้อง
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
กำลังฝึกซ้อมเรื่องลำเรื่องต่อกรอยู่ก็ที่จะได้เห็นในฤดูกาลหน้าเหมือนซ้อมหนักมากเลยนะเพราะว่าน้อง
อ่าค่ะ ซ้อมหนักจริงๆ
ก็ยังไม่เคยทำ
เพราะด้วยว่าน้องเริ่มจากศูนย์ดีกว่าน้องไม่ได้มีพื้นฐานในการรำแต่ว่าน้องอุ๋งอิงก็ไม่ได้ท้อนะ
อืม ใช่ อือฮึ
ก็อยากที่จะมีบทรำในรำเรื่องของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงในฤดูกาลที่จะถึงนี้อันนี้ก็มารอติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันค่ะ
อืม ครับผม อืม เราจะได้เห็นอีกบทบาทหนึ่งอีกหนึ่งความสามารถของน้องนะเชื่อว่าน้องทำได้และทำออกมาได้ดีแน่นอนเพราะว่าเราเห็นมาหลายหลายอย่างแล้วเราเห็นมาหลายตรงเขาเรียกว่าหลายแขนงแล้วหลายอย่างแล้วเราก็รู้สึกว่าเราทึ่งแล้ว
ค่ะ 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 ค่ะ
พอมาเห็นน้องลำครั้งแรกบนเวทีเราจะต้องบอกว่าเชื่อว่าจะเป็นอะไรที่แบบ น่าเขาเรียกว่าน่าตื่นเต้นน่าทึ่งแน่นอนว่าเด็กน้อยคนนี้ทำได้เพราะว่าเราเชื่อว่าเขาทำได้
ต้องทึ่งอีกเออ ค่ะ
และเขาทำได้จริงๆคอยดูสิอ่ะมารอชมกันนะครับผมเปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับในวันที่
อ่า
23 กันยายนนี้นะครับผมอย่าลืมไปให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนก็ได้นำข่าวสารดีๆเนาะเป็นบทสัมภาษณ์ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาพูดถึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
skill การตอบคำถามของน้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาพูดถึงความดังของน้องคือปฏิเสธไม่ได้จริงๆสื่อทุกสื่อรุมสัมภาษณ์ให้ความสนใจน้อง
อืมใช่ค่ะ ค่ะ
อ่ะขอให้มีคนรักน้องมากๆเขาเรียกว่า
เพิ่มขึ้น
มากขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไป
เรื่อยๆค่ะ
ฤดูกาลหน้าขอให้ปังๆเด้ออีหลาเด้อ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะสาวสีเมืองเลยค่ะ
ครับ บ่าวโจ้ดีไซน์ครับ
ก็ต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ